ฟ้องคดีรถชนกับทนายอ้อ ถ้าท่านต้องการติดตามข่าวสารอย่างรวดเร็ว กด Subscribe และกดติดตามไว้นะครับ สวัสดีครับขณะนี้ท่านกำลังอยู่ในรายการฟ้องคดีรถชนกับทนายอ้อรายการนี้ครับเป็นรายการที่นำเสนอสาระความรู้เกี่ยวกับคดีรถชนคดีอุบัติเหตุคดีประกันภัยเช่นเคยนะครับวันนี้ทีมงานทนายอ้อครับมีหลักกฎหมายดีๆมีคำพิพากษาศาลฎีกาดีๆนะครับมานำเรียนท่านผู้ชมท่านผู้ฟังนะครับวันนี้ครับก็เป็นเรื่องของอุบัติเหตุนะครับรถเนี่ยเฉี่ยวชนกันนะครับคดีเนี่ยครับข้อเท็จจริงเนี่ยเป็นแบบนี้นะครับว่าจำเลยนะครับเขาเนี่ยจอดรถนะครับโดยปกตินะครับตามที่เราเคยเห็นเป็นข่าวกันนะครับการจอดรถเนี่ยในเวลาค่ำคืนนะครับคดีเนี่ยครับจำเลยเนี่ยเขาจอดรถเนี่ยอยู่ริมถนนเนี่ยนะครับแล้วก็บังเอิญนะครับเป็นรถบรรทุกนะครับขนาดใหญ่เลยนะครับแล้วก็จำเลยจอดเนี่ยในจุดที่เขาเนี่ยกำหนดไว้นะครับแล้วก็คดีเนี่ยนะครับเป็นรถบรรทุกเนี่ยขนาดยี่สิบสองล้อเลยนะครับแล้วก็พอเขาจอดรถนะครับต่อต่อกันเนี่ยนะครับพอจอดรถเนี่ยในเวลาค่ำคืนนะครับในวันเกิดเหตุนะครับผู้ตายนะครับขับรถมานะครับในเวลาค่ำคืนเนี่ยเป็นเหตุนะครับให้ชนรถนะครับชนรถที่จำเลยเนี่ยจอดในคดีนี้นะครับเป็นเหตุให้คนขับรถบรรทุกขนาดใหญ่นะครับถึงแก่ความตายเลยแล้วก็ในรถยนต์บรรทุกขนาดใหญ่เนี่ยนะครับซึ่งมีผู้โดยสารเนี่ยนั่งมาในรถด้วยนะครับเป็นเหตุเนี่ยให้ผู้โดยสารในรถบรรทุกนะครับซึ่งขับรถมาชนท้ายรถบรรทุกอีกคันหนึ่งเนี่ยนะครับบาดเจ็บสาหัสด้วยนะครับทีนี้ครับคดีนี้นะครับทางพนักงานอัยการนะครับท่านเนี่ยก็ได้ยื่นฟ้องคดีเนี่ยต่อศาลนะครับก็ฟ้องจำเลยนะครับว่าจอดรถในเวลากลางคืนเนี่ยแล้วก็ไม่ได้ทำสัญลักษณ์หรือให้แสงสว่างนะครับตามที่กฎหมายกำหนดนะครับเดี๋ยวเรามาดูนะครับว่าการที่จำเลยเนี่ยจอดรถในลักษณะแบบนี้นะครับคดีเนี่ยศาลท่านเนี่ยจะตัดสินเนี่ยในคดีนี้อย่างไรนะครับก็ก่อนอื่นนะครับที่เราเนี่ยจะเข้าไปดูข้อเท็จจริงและคำพิพากษาศาลฎีกาในคดีนี้นะครับทางทนายอ้อนะครับก็อยากนำเรียนนะครับว่าเดี๋ยวเรามาดูนะครับว่าเงื่อนไขในการจอดรถในเวลาค่ำคืนนะครับตามที่พระราชบัญญัติจราจรทางบกเนี่ยพศสองพันห้าร้อยยี่สิบสองเนี่ยเขาวางหลักเอาไว้เนี่ยเราจะได้มาศึกษาและเรียนรู้กันนะครับ ก่อนอื่นนะครับเราเนี่ยมาดูหลักกฎหมายก่อนนะครับคดีนี้ครับศาลนะครับท่านเนี่ยหยิบยกนะครับประมวลกฎหมายนะครับวิธีพิจารณาความแพ่งเนี่ยเข้ามาปรับใช้ด้วยนะครับศาลท่านเนี่ยใช้นะครับตอนที่ขณะที่ตัดสินในคดีนี้นะครับศาลท่านเนี่ยหยิบปวิแพ่งนะครับประมวลกฎหมายวิธีพิจารณาความแพ่งเนี่ยมาตราสอง ร้อยสี่สิบเก้า เนี่ยใช้ปรับบทขณะตัดสินในคดีนี้นะครับและคดีนี้นะครับศาลนะครับท่านเนี่ยยังหยิบยกนะครับประมวลกฎหมายวิธีพิจารณาความอาญานะครับมาตรา สิบห้า วิธีพิจารณาข้อใดซึ่งประมวลกฎหมายนี้มิได้บัญญัติไว้โดยเฉพาะนะครับให้นำบทบัญญัติแห่งประมวลกฎหมายวิธีพิจารณาความแพ่งเนี่ยมาใช้บังคับเท่าที่พอจะใช้บังคับได้นะครับมาตราหนึ่งร้อยแปดสิบหกเนี่ยคำพิพากษาหรือคำสั่งต้องมีข้อสำคัญเหล่านี้เป็นอย่างน้อยนะครับอนุหกนะครับเหตุผลในการตัดสินทั้งในปัญหาข้อเท็จจริงและข้อกฎหมายมาตราหนึ่งร้อยเก้าสิบสองเนี่ยวางหลักเอาไว้แบบนี้นะครับห้ามมิให้พิพากษาหรือสั่งเกินคำขอหรือที่มิได้กล่าวในฟ้องนะครับมาตราหนึ่งร้อยเก้าสิบห้านะครับวรรคแรกวางหลักเอาไว้แบบนี้นะครับว่าข้อกฎหมายทั้งปวงอันคู่ความอุทธรณ์ร้องอ้างอิงให้แสดงไว้โดยชัดเจนในฟ้องอุทธรณ์นะครับแต่ต้องเป็นข้อที่ได้ยกขึ้นว่ากล่าวกันมาแล้วในศาลชั้นต้นนะครับวรรคสองนะครับข้อกฎหมายที่เกี่ยวกับความสงบเรียบร้อยหรือเกี่ยวด้วยการไม่ปฏิบัติตามบทบัญญัติแห่งประมวลกฎหมายนี้อันว่าด้วยอุทธรณ์นะครับเหล่านี้ผู้อุทธรณ์เนี่ยหรือศาลเนี่ยยกขึ้นอ้างได้แม้ว่าจะไม่ได้ยกขึ้นในศาลชั้นต้นก็ตามคดีนี้ครับนอกจากจะมีประมวลกฎหมายวิธีพิจารณาความอาญาแล้วนะครับไฮไลท์เลยเนี่ยนะครับก็ยังอยู่ในพระราชบัญญัติจราจรทางบกนะครับพศสองพันห้าร้อยยี่สิบสองนะครับเดี๋ยวเรามาดูนะครับข้อควรปฏิบัติเนี่ยเวลาเราเนี่ยต้องหยุดรถหรือจอดรถเนี่ยนะครับคดีนี้ครับมาตราห้าสิบสี่นะครับวางหลักเอาไว้แบบนี้เลยนะครับวางหลักเอาไว้ว่าการหยุดรถหรือการจอดรถในทางเดินรถนะครับผู้ขับขี่ต้องให้สัญญาณด้วยมือและแขนนะครับตามมาตราสามสิบเจ็ดหรือไฟสัญญาณตามมาตราสามสิบแปดก่อนที่จะหยุดหรือจอดรถในระยะไม่น้อยกว่าสามสิบเมตรและจะหยุดรถหรือจอดรถได้เนี่ยเมื่อผู้ขับขี่เห็นว่าปลอดภัยนะครับและไม่เป็นการกีดขวางการจราจรไฮไลท์อยู่ในวรรคสองนะครับผู้ขับขี่เนี่ยต้องจอดรถทางด้านซ้ายของทางเดินรถนะครับและจอดรถเนี่ยให้ด้านซ้ายของรถเนี่ยขนานชิดกับขอบทางนะครับหรือไหลทางนะครับในระยะห่างเนี่ยไม่เกินยี่สิบห้าเซนติเมตรหรือจอดรถเนี่ยตามทิศทางหรือด้านหนึ่งด้านใดนะครับของทางเดินรถที่เจ้าพนักงานจราจรเนี่ยกำหนดไว้นะครับแต่ในกรณีที่มีช่องเดินรถประจำทางนะครับอยู่ทางด้านซ้ายสุดของทางเดินรถเนี่ยห้ามมิให้ผู้ขับขี่นะครับจอดรถเนี่ยในลักษณะดังกล่าวในเวลาที่กำหนดนะครับให้ช่องทางเดินรถประจำทางนั้นมาตราห้าสิบหกเนี่ยวางหลักเอาไว้แบบนี้นะครับในกรณีที่เครื่องยนต์หรือเครื่องอุปกรณ์ของรถขัดข้องนะครับ จนต้องจอดรถในทางเดินรถผู้ขับขี่นะครับต้องนำรถเนี่ยให้พ้นทางเดินรถให้โดยเร็วที่สุดนะครับวรรคสองนะครับในกรณีตามวรรคหนึ่งนะครับถ้าจำเป็นต้องจอดรถอยู่ในทางเดินรถนะครับผู้ขับขี่เนี่ยต้องจอดรถในลักษณะที่ไม่กีดขวางการจราจรนะครับและต้องแสดงเครื่องหมายหรือสัญลักษณ์นะครับตามลักษณะและเงื่อนไขที่กำหนดในกฎกระทรวงมาตรา หกสิบเอ็ด เนี่ยของพระราชบัญญัติจราจรทางบกพศ สองพันห้าร้อยยี่สิบสอง วางหลักเอาไว้แบบนี้นะครับในเวลาที่มีแสงสว่างไม่เพียงพอที่ผู้ขับขี่นะครับจะมองเห็นรถที่จอดในทางเดินรถได้โดยชัดแจ้งนะครับในระยะไม่น้อยกว่าหนึ่งร้อยห้าสิบเมตรนะครับผู้ขับขี่ซึ่งจอดรถในทางเดินรถหรือไหล่ทางนะครับต้องเปิดไฟหรือใช้แสงสว่างตามประเภทลักษณะและเงื่อนไขที่กำหนดนะครับในกฎกระทรวงคดีนี้ครับยังมีมาตราหนึ่งร้อยห้าสิบเอ็ดนะครับของพระราชบัญญัติจราจรทางบกเนี่ยเข้ามาปรับด้วยนะครับคดีนี้ครับพระราชบัญญัติจราจรทางบกนะครับพศ สองพันห้าร้อยยี่สิบสองนะครับมาตราหกสิบเอ็ดในเวลาที่มีแสงสว่างไม่เพียงพอนะครับที่ผู้ขับขี่จะมองเห็นรถที่จอดในทางเดินรถได้โดยชัดแจ้งนะครับในระยะไม่น้อยกว่าหนึ่งร้อยห้าสิบเมตรนะครับผู้ขับขี่นะครับซึ่งจอดรถในทางเดินรถหรือไหล่ทางนะครับต้องเปิดไฟหรือใช้แสงสว่างตามประเภทลักษณะและเงื่อนไขที่กำหนดในกฎกระทรวงนะครับคดีนี้ครับศาลฎีกานะครับท่านเนี่ยตัดสินเอาไว้เนี่ยเมื่อปีพศ สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด นะครับคดีนี้ครับโจทก์เนี่ยบรรยายฟ้องว่าถนนที่จำเลยจอดรถเนี่ยมีสภาพมืดไม่มีแสงส่องสว่างนะครับจำเลยเนี่ยไม่ได้เปิดโคมไฟเล็กโคมไฟท้ายและโคมไฟส่องป้ายทะเบียนรถยนต์นะครับเพื่อเป็นสัญญาณให้ผู้ใช้ยานพาหนะเห็นรถที่จอดได้โดยชัดแจ้งในระยะไม่น้อยกว่าหนึ่งร้อยห้าสิบเมตรนะครับอันเป็นองค์ประกอบของพระราชบัญญัติจราจรทางบกพศ สองพันห้าร้อยยี่สิบสอง มาตรา หกสิบเอ็ด นะครับและกฎกระทรวงฉบับที่สองพศ สองพันห้าร้อยยี่สิบสอง นะครับโดยไม่ได้บรรยายฟ้องว่ารถยนต์บรรทุกสิบล้อคันที่จำเลยขับเนี่ยมีเครื่องยนต์และอุปกรณ์ของรถเนี่ยขัดข้องทั้งมิได้มีคำขอให้ลงโทษจำเลยนะครับตามพระราชบัญญัติจราจรทางบกเนี่ยพศ สองพันห้าร้อยยี่สิบสอง มาตรา ห้าสิบหก แต่อย่างใดแต่ศาลชั้นต้นนะครับกลับวินิจฉัยว่าจำเลยเนี่ยไม่ได้แสดงเครื่องหมายตามลักษณะที่กำหนดในกฎกระทรวงนะครับฉบับที่ สิบเอ็ด พศ สองพันห้าร้อยยี่สิบห้า นะครับออกตามความในพระราชบัญญัติจราจรทางบกนะครับพศ สองพัน ห้าร้อยยี่สิบสอง มาตรา ห้า และมาตรา ห้าสิบหก วรรคสองนะครับ ข้อ สอง อนุหนึ่งนะครับ ข้อ สาม และข้อ หก ซึ่งกำหนดให้ผู้ขับขี่นะครับรถยนต์บรรทุกนอกเขตกรุงเทพมหานคร เขตเมืองพัทยาหรือเขตเทศบาลนะครับ ต้องแสดงเครื่องหมายหรือสัญลักษณ์ในกรณีที่จำเป็นจะต้องจอดรถนะครับ อยู่ในทางเดินรถเนื่องจากเครื่องยนต์หรือเครื่องอุปกรณ์ของรถเนี่ยขัดข้องนะครับ โดยมีเครื่องหมายทำด้วยแผ่นโลหะรูปสามเหลี่ยมด้านเท่าเนี่ยนะครับ ยาวเนี่ยไม่ต่ำกว่าด้านละ ห้าสิบเซนติเมตรติดด้วยแถบสะท้อนแสงนะครับ พื้นสีขาวขอบสีแดงกว้าง ห้าเซนติเมตรนะครับ มีรูปสี่เหลี่ยมผืนผ้าสีดำนะครับ กว้าง แปดเซนติเมตร ยาว ยี่สิบห้าเซนติเมตร หัวท้ายมนนะครับ อยู่บนพื้นสีขาวในแนวดิ่งพร้อมขาตั้งนะครับ โดยให้ฐานของรูปสามเหลี่ยมเนี่ยขนานกับพื้นไว้นะครับ ทั้งด้านหน้าและด้านหลังของรถเนี่ยห่างจากรถเนี่ยไม่ต่ำกว่า ห้าสิบเซนติเมตร และไม่ได้ให้สัญญาณเป็นไฟกระพริบสีเหลืองอำพันนะครับ หรือสีขาวเนี่ยติดอยู่หน้ารถทั้งด้านซ้ายและด้านขวานะครับ และสัญญาณไฟกระพริบสีแดง หรือสัญญาณสีเหลืองอำพันนะครับ อยู่ท้ายทั้งด้านซ้ายและด้านขวารวมทั้งไม่ได้วางกลวยนะครับ สัญญาณจราจรกองไม้กิ่งไม้หรือวัตถุอื่นใดนะครับ ไว้ที่ท้ายรถของจำเลย อันเป็นการวินิจฉัยนะครับ เกินไปกว่าที่โจทก์กล่าวในฟ้องนะครับ ไม่ชอบด้วยประมวลกฎหมายวิธีพิจารณาความอาญามาตรา หนึ่งร้อยเก้าสิบสอง วรรคหนึ่งนะครับ และศาลชั้นต้นเนี่ยก็ยังไม่ได้วินิจฉัยเลยว่าจำเลยนะครับไม่ได้เปิดโคมไฟเล็กโคมไฟท้ายนะครับ และโคมไฟส่องป้ายทะเบียนรถยนต์ไว้ อันเป็นองค์ประกอบของพระราชบัญญัติจราจรทางบกนะครับ พศ สองพันห้าร้อยยี่สิบสอง นะครับ มาตรา หกสิบเอ็ด และกฎกระทรวงนะครับ ฉบับที่สอง พศ สองพันห้าร้อยยี่สิบสอง นะครับ ตามที่โจทก์ฟ้องหรือไม่ แม้นศาลชั้นต้นนะครับ จะปรับบทลงโทษจำเลยนะครับ ตามพระราชบัญญัติจราจรทางบกนะครับ พศ สองพันห้าร้อยยี่สิบสอง มาตรา หกสิบเอ็ด มาตรา หนึ่งร้อยห้าสิบเอ็ด ตรงตามคำขอของโจทก์แต่ก็เป็นการมิชอบด้วยเช่นกันนะครับ เป็นคำพิพากษานะครับ ที่ไม่ได้แสดงเหตุผลในการตัดสินในการวินิจฉัยข้อเท็จจริง และปรับเข้ากับข้อกฎหมายตามนัยยะแห่งประมวลกฎหมายวิธีพิจารณาความอาญานะครับ มาตรา หนึ่งร้อยแปดสิบหก อนุ หก นะครับ เมื่อจำเลยนะครับ เป็นฝ่ายอุทธรณ์ว่าไม่ได้กระทำความผิดตามฟ้องนะครับ และศาลอุทธรณ์ภาคสามเนี่ยเห็นว่าปัญหาดังกล่าวนะครับ เป็นข้อกฎหมายที่เกี่ยวด้วยความสงบเรียบร้อย ศาลอุทธรณ์ภาคสามเนี่ยมีอำนาจยกขึ้นวินิจฉัยได้ ตามประมวลกฎหมายวิธีพิจารณาความอาญานะครับ มาตรา หนึ่ง นึ่งร้อยเก้าสิบห้า วรรคสองนะครับและศาลอุทธรภาคสามเนี่ยฟังว่ารถยนต์บรรทุกสิบล้อของจำเลยนะครับได้เปิดโคมไฟเล็กนะครับโคมไฟท้ายและโคมไฟส่องป้ายทะเบียนรถยนต์ไว้และพิพากษายกฟ้องนะครับในความผิดตามพระราชบัญญัติจราจรทางบกนะครับพศสองพันห้าร้อยยี่สิบสอง มาตรา หกสิบเอ็ด มาตรา หนึ่งร้อยห้าสิบเอ็ด ด้วยดังนี้ครับโจทก์นะครับจะฎีกาว่าพยานโจทก์และโจทก์ร่วมเนี่ยเบิกความยืนยันว่าจำเลยนะครับจอดรถในบริเวณที่เกิดเหตุเนี่ยโดยไม่ได้เปิดโคมไฟเล็กนะครับโคมไฟท้ายโคมไฟส่องป้ายทะเบียนรถยนต์นะครับจำเลยเนี่ยจึงกระทำความผิดตามพระราชบัญญัติจราจรทางบกนะครับพศสองพันห้าร้อยยี่สิบสอง มาตรา หกสิบเอ็ด หนึ่งห้าหนึ่ง นะครับหาได้ไหมเพราะถือว่าไม่ใช่เป็นข้อที่โจทก์นะครับได้ยกขึ้นว่ากล่าวมาแล้วโดยชอบนะครับในศาลอุทธรภาคสามต้องห้ามฎีกานะครับตามประมวลกฎหมายวิธีพิจารณาความแพ่งนะครับมาตรา สองร้อยสี่สิบเก้า นะครับประกอบปวิอาญานะครับมาตรา สิบห้า ส่วนความผิดนะครับตามพระราชบัญญัติจราจรทางบกนะครับพศสองพันห้าร้อยยี่สิบสอง มาตรา ห้าสิบสี่ วรรคสองนะครับมาตรา หนึ่งร้อยสี่สิบแปด วรรคหนึ่งกรณีที่ผู้ขับขี่นะครับต้องจอดรถทางด้านซ้ายของทางเดินรถนะครับและจอดรถเนี่ยให้ด้านซ้ายของรถเนี่ยขนานชิดกับขอบไหล่ทางนะครับในระยะห่างไม่เกิน ยี่สิบห้า เซนติเมตรนั้นโจทก์เนี่ยบรรยายฟ้องในความผิดฐานนี้ว่าจำเลยนะครับจอดรถเนี่ยในช่องเดินรถเนี่ยนะครับในลักษณะกีดขวางการจราจรเนี่ยโดยไม่ชิดขอบทางด้านซ้ายแต่เมื่อข้อเท็จจริงนะครับฟังได้ตามที่ปรากฏในรูปภาพถ่ายนะครับว่ารถบรรทุกสิบล้อของจำเลยนะครับจอดอยู่ในลักษณะเกือบชิดเส้นนะครับทึบริมขอบทางด้านซ้ายนะครับซึ่งสอดคล้องกับที่ได้ความจากคำเบิกความของร้อยตำรวจตรีปอนะครับพยานโจทก์และโจทก์ร่วมว่ารถบรรทุกสิบล้อของจำเลยนะครับจอดเนี่ยค่อนข้างชิดไปทางซ้ายนะครับและเชื่อได้ว่าในช่องเดินรถทางด้านขวาของตัวรถยังมีพื้นที่ว่างอยู่พอสมควรนะครับจึงยังรับฟังไม่ได้ว่าจำเลยนะครับจอดรถยนต์บรรทุกเนี่ยสิบล้อเนี่ยในช่องทางเดินรถในลักษณะกีดขวางการจราจรนะครับโดยไม่จอดรถเนี่ยในทางด้านซ้ายเนี่ยของรถเนี่ยขนานชิดกับขอบทางหรือไหล่ทางนะครับในระยะห่างไม่เกิน ยี่สิบห้า เซนติเมตรการกระทำของจำเลยนะครับจึงไม่เป็นความผิดฐานดังกล่าวโจทก์นะครับซึ่งเป็นพนักงานอัยการเนี่ยครับท่านเนี่ยยื่นฟ้องจำเลยนะครับขอให้ลงโทษจำเลยนะครับตามประมวลกฎหมายอาญานะครับมาตรา สองร้อยเก้าสิบเอ็ด มาตรา สามร้อย พระราชบัญญัติจราจรทางบกนะครับพศสองพันห้าร้อยยี่สิบสอง มาตรา ห้าสิบสี่ หกสิบเอ็ด หนึ่งร้อยสี่สิบแปด และ หนึ่ง ร้อยห้าสิบเอ็ด นะครับคดีนี้ครับจำเลยนะครับต่อสู้คดีเลยนะครับจำเลยเนี่ยให้การปฏิเสธนะครับในระหว่างพิจารณานะครับนางวิไลเนี่ยมารดาของนายวิรัตผู้ตายนะครับยื่นคำร้องเนี่ยขอเข้าร่วมเป็นโจทก์นะครับศาลชั้นต้นเนี่ยท่านอนุญาตนะครับเฉพาะข้อหากระทำโดยประมาทเป็นเหตุให้ผู้อื่นถึงแก่ความตายนะครับคดีเนี่ยครับศาลชั้นต้นเนี่ยท่านพิจารณาแล้วนะครับท่านเนี่ยพิพากษาว่าจำเลยนะครับมีความผิดเนี่ยตามประมวลกฎหมายอาญานะครับมาตราสองร้อยเก้าสิบเอ็ดมาตราสามร้อยนะครับพระราชบัญญัติจราจรทางบกนะครับพศสองพันห้าร้อยยี่สิบสองมาตราห้าสิบสี่วรรคหนึ่ง หกสิบเอ็ดมาตราหนึ่งร้อยสี่สิบแปดวรรคหนึ่งมาตราหนึ่งร้อยห้าสิบเอ็ดนะครับการกระทำของจำเลยเนี่ยเป็นกรรมเดียวเป็นความผิดต่อกฎหมายหลายบทนะครับให้ลงโทษตามประมวลกฎหมายอาญามาตราสองร้อยเก้าสิบเอ็ดนะครับซึ่งเป็นกฎหมายบทที่มีโทษหนักที่สุดนะครับตามประมวลกฎหมายอาญานะครับมาตราเก้าสิบจำคุกนะครับสองปีทางนำสืบของจำเลยนะครับเป็นประโยชน์แก่การพิจารณามีเหตุบรรเทาโทษลดโทษให้กึ่งหนึ่งนะครับลดโทษให้หนึ่งในสามตามประมวลกฎหมายอาญามาตราเจ็ดสิบแปดนะครับคงจำคุกหนึ่งปีสี่เดือนนะครับจำเลยนะครับยื่นอุทธรณ์ขึ้นมาสู่ศาลอุทธรณ์นะครับคดีนี้ครับศาลอุทธรณ์ภาคสามนะครับพิพากษากลับนะครับให้ยกฟ้องเลยนะครับคดีนี้ครับโจทก์เนี่ยไม่เห็นด้วยกับคำพิพากษาศาลอุทธรณ์นะครับคดีนี้ครับขึ้นมาสู่ศาลฎีกานะครับศาลฎีกานะครับท่านวินิจฉัยว่าข้อเท็จจริงนะครับรับฟังเป็นยุติได้ว่าในวันเวลาและสถานที่เกิดเหตุตามฟ้องนะครับจำเลยนะครับจอดรถยนต์บรรทุกสิบล้อนะครับคันหมายเลขทะเบียน เจ็ดศูนย์แปดสองศูนย์เจ็ด ระยองนะครับซึ่งบรรทุกข้าวสารนะครับต่อท้ายรถยนต์บรรทุกกึ่งพ่วงนะครับยี่สิบสองล้อนะครับหมายเลขทะเบียน เจ็ดหนึ่งศูนย์สามศูนย์สี่ สระบุรีนะครับลากจูงรถยนต์คันหมายเลขทะเบียน เจ็ดหนึ่งศูนย์สามศูนย์ห้า สระบุรีนะครับซึ่งบรรทุกไม้แปรรูปนะครับโดยมีนายจำเลืองเนี่ยเป็นคนขับในช่องทางเดินรถที่ขยายออกไปนะครับเพื่อใช้เป็นที่กลับรถยนต์บรรทุกขนาดใหญ่โดยไม่มีส่วนหนึ่งส่วนใดของรถเนี่ยล้ำเข้าไปในช่องเดินรถหลักเลยนะครับต่อมานะครับผู้ตายเนี่ยนะครับขับรถยนต์บรรทุกกึ่งพ่วงนะครับยี่สิบสองล้อหมายเลขทะเบียนนะครับ เจ็ดศูนย์ห้าหกสี่ห้า ขอนแก่นลากจูงหมายเลขทะเบียนนะครับ เจ็ดศูนย์ห้ หกสี่หก นะครับขอนแก่นบรรทุกไม้ยูคาลิปตัสเนี่ยมาเต็มคันรถเลยนะครับและมีผู้เสียหายเนี่ยโดยสารมาด้วยเมื่อไปถึงที่เกิดเหตุนะครับรถยนต์บรรทุกยี่สิบสองล้อของผู้ตายนะครับเสียหลักแล่นเฉี่ยวชนรถยนต์บรรทุกสิบล้อของจำเลยนะครับบริเวณล้อหลังด้านขวาเลยไปเฉี่ยวชนรถยนต์บรรทุกกึ่งพ่วงนะครับยี่สิบสองล้อของนายจำเลืองเนี่ยนะครับเป็นเหตุให้ผู้ตายนะครับถึงแก่ความตายตามสำเนารายงานการชันสูตรพลิกศพนะครับและผู้เสียหายเนี่ยกระดูกต้นขาข้างซ้ายเนี่ยขาซ้ายนะครับหักได้รับอันตรายสาหัสตามสำเนาผลการชันสูตรบาดแผลของแพทย์นะครับมีปัญหานะครับที่จะต้องวินิจฉัยว่าจำเลยนะครับกระทำความผิดตามพระราชบัญญัติจราจรทางบกนะครับพศสองพันห้าร้อยยี่สิบสองหรือไม่นั้นเห็นว่าสำหรับความผิดนะครับตามพระราชบัญญัติจราจรทางบกเนี่ยพศสองพันห้าร้อยยี่สิบสองนะครับมาตราหกสิบเอ็ดมาตราหนึ่งร้อยห้าสิบเอ็ดนะครับโจทก์นะครับบรรยายฟ้องว่าถนนที่จำเลยจอดเนี่ยจอดรถนะครับมีสภาพมืดไม่มีแสงส่องสว่างนะครับจำเลยเนี่ยไม่ได้เปิดโคมไฟเล็กนะครับโคมไฟท้ายและโคมไฟส่องป้ายทะเบียนรถยนต์นะครับเพื่อเป็นสัญญาณให้ผู้ใช้ยานพาหนะเนี่ยเห็นรถยนต์ที่จอดอยู่เนี่ยโดยชัดแจ้งในระยะไม่น้อยกว่าหนึ่งร้อยห้าสิบเมตรนะครับอันเป็นองค์ประกอบของพระราชบัญญัติจราจรทางบกนะครับพศสองพันห้าร้อยยี่สิบสองมาตราหกสิบเอ็ดและกฎกระทรวงฉบับที่สองนะครับพศสองพันห้าร้อยยี่สิบสองโดยไม่ได้บรรยายฟ้องว่ารถบรรทุกสิบล้อคันที่จำเลยขับเนี่ยมีเครื่องยนต์และอุปกรณ์ของรถขัดข้องนะครับทั้งมิได้มีคำขอนะครับให้ลงโทษจำเลยเนี่ยตามพระราชบัญญัติจราจรทางบกนะครับพศสองพันห้าร้อยยี่สิบสองนะครับมาตราห้าสิบหกแต่อย่างใดแต่ศาลชั้นต้นนะครับกลับวินิจฉัยว่าจำเลยนะครับไม่ได้แสดงเครื่องหมายตามลักษณะที่กำหนดในกฎกระทรวงฉบับที่สิบเอ็ดนะครับพศสองพันห้าร้อยยี่สิบห้าออกตามความในพระราชบัญญัติจราจรทางบกนะครับพศสองพันห้าร้อยยี่สิบสองมาตราห้าและห้าสิบหกวรรคสองนะครับข้อสองอนุหนึ่งข้อสามและข้อหกนะครับซึ่งกำหนดให้ผู้ขับขี่นะครับรถยนต์บรรทุกนอกเขตกรุงเทพมหานครเขตเมืองพัทยาหรือเขตเทศบาลนะครับต้องแสดงเครื่องหมายหรือสัญญาณนะครับในกรณีที่จำเป็นเนี่ยต้องจอดรถอยู่ในทางเดินรถนะครับเนื่องจากเครื่องยนต์หรือเครื่องอุปกรณ์ของรถเนี่ยขัดข้องโดยมีเครื่องหมายทำเป็นรูปแผ่นโลหะสามเหลี่ยมด้านเท่าเนี่ยนะครับยาวเนี่ยไม่ต่ำกว่าด้านละห้าสิบเซนติเมตรติดด้วยแถบสะท้อนแสงสีพื้นขาวนะครับขอบแดงเนี่ยกว้างห้าเซนติเมตรนะครับมีรูปสี่เหลี่ยมผืนผ้าเนี่ยสีดำเนี่ยกว้างแปดเซนติเมตรยาว ยี่สิบห้า เซนติเมตรนะครับหัวท้ายมนนะครับอยู่บนพื้นสีขาวนะครับในแนวดิ่งพร้อมขาตั้งนะครับโดยให้ฐานของรูปสามเหลี่ยมเนี่ยขนานกับพื้นไว้ทั้งด้านหน้าด้านหลังของรถนะครับห่างจากรถเนี่ยไม่ต่ำกว่าห้าสิบเมตรนะครับและไม่ได้ให้สัญญาณเป็นไฟกระพริบสีเหลืองอำพันนะครับหรือสีขาวติดอยู่หน้ารถทั้งด้านซ้ายและด้านขวาและสัญญาณไฟกระพริบสีแดงนะครับหรือสีเหลืองอำพันเนี่ยติดอยู่ท้ายรถทั้งด้านซ้ายและด้านขวานะครับรวมทั้งไม่ได้ตั้งวางกลวยสัญญาณจราจรนะครับกองกิ่งไม้หรือวัตถุอื่นใดนะครับไว้ด้านท้ายของรถนะครับของจำเลยอันเป็นการวินิจฉัยเกินไปกว่าที่โจทก์กล่าวในฟ้องนะครับไม่ชอบด้วยประมวลกฎหมายวิธีพิจารณาความอาญานะครับมาตราหนึ่งร้อยเก้าสิบสองวรรคหนึ่งและศาลชั้นต้นเนี่ยก็ยังไม่ได้วินิจฉัยเลยว่าจำเลยนะครับไม่ได้เปิดโคมไฟเล็กโคมไฟท้ายโคมไฟส่องป้ายทะเบียนรถยนต์ไว้อันเป็นองค์ประกอบของพระราชบัญญัติจราจรทางบกนะครับพศสองพันห้าร้อยยี่สิบสองมาตราหกสิบเอ็ดและกฎกระทรวงนะครับฉบับที่สองพศสองพันห้าร้อยยี่สิบสองตามที่โจทก์ฟ้องหรือไม่แม้นศาลชั้นต้นนะครับจะปรับบทลงโทษจำเลยนะครับตามพระราชบัญญัติจราจรทางบกพศสองพันห้าร้อยยี่สิบสองมาตราหกสิบเอ็ดมาตราหนึ่งร้อยห้าสิบเอ็ดตรงตามคำขอของโจทก์แต่ก็เป็นการมิชอบนะครับด้วยเช่นกันเพราะเป็นการพิพากษาเนี่ยที่ไม่ได้แสดงเหตุผลในการตัดสินในการวินิจฉัยข้อเท็จจริงนะครับและปรับเข้ากับข้อกฎหมายตามนัยยะแห่งประมวลกฎหมายวิธีพิจารณาความอาญานะครับมาตราหนึ่งร้อยแปดสิบหกอนุหกนะครับโจทก์นะครับชอบที่จะอุทธรณ์โต้แย้งคำพิพากษาศาลชั้นต้นในเรื่องดังกล่าวนะครับแต่โจทก์เนี่ยก็ไม่ได้อุทธรณ์นะครับที่โจทก์ฎีกาว่าโจทก์เนี่ยไม่จำเป็นที่จะต้องอุทธรณ์ในเรื่องนี้เพราะศาลชั้นต้นเนี่ยยังคงลงโทษจำเลยตามฟ้องโจทก์นะครับจึงรับฟังไม่ได้นะครับเมื่อจำเลยนะครับจำเลยเนี่ยเป็นฝ่ายอุทธรณ์ว่าไม่ได้กระทำความผิดตามฟ้องนะครับและศาลอุทธรณ์ภาคสามเนี่ยเห็นว่าปัญหาดังกล่าวเนี่ยเป็นข้อกฎหมายเกี่ยวด้วยความสงบเรียบร้อยนะครับศาลอุทธรณ์ภาคสามเนี่ยมีอำนาจยกขึ้นวินิจฉัยได้ตามประมวลกฎหมายวิธีพิจารณาความอาญานะครับมาตราหนึ่งร้อยเก้าสิบห้าวรรคสองนะครับและศาลอุทธรณ์ภาคสามเนี่ยนะครับฟังว่าไฮไลท์เลยนะครับรถบรรทุกสิบล้อของจำเลยนะครับได้เปิดโคมไฟเล็กโคมไฟท้ายและโคมไฟส่องป้ายทะเบียนรถยนต์ไว้และพิพากษายกฟ้องนะครับในความผิดตามพระราชบัญญัติจราจรทางบกนะครับพศสองพัน ห้าร้อยยี่สิบสอง มาตรา หกสิบเอ็ด หนึ่งร้อยห้าสิบเอ็ด ด้วยดังนี้ครับโจทก์เนี่ยจะฎีกาว่าพยานโจทก์และโจทก์ร่วมเนี่ยเบิกความยืนยันว่าจำเลยนะครับจอดรถเนี่ยในบริเวณที่เกิดเหตุเนี่ยโดยไม่ได้เปิดโคมไฟเล็บโคมไฟท้ายและโคมไฟส่องป้ายทะเบียนรถยนต์นะครับจำเลยนะครับจึงกระทำความผิดตามพระราชบัญญัติจราจรทางบกนะครับพศสองพันห้าร้อยยี่สิบสอง มาตรา หกสิบเอ็ด มาตรา หนึ่งร้อยห้าสิบเอ็ด หาได้ไหมนะครับเพราะถือว่าไม่ใช่เป็นข้อที่โจทก์เนี่ยได้ยกขึ้นว่ากันมาแล้วโดยชอบในศาลอุทธรณ์ภาคสามนะครับต้องห้ามฎีกาตามประมวลกฎหมายวิธีพิจารณาความแพ่งนะครับมาตรา สองร้อยสี่สิบเก้า ประกอบประมวลกฎหมายวิธีพิจารณาความอาญามาตรา สิบห้า นะครับศาลฎีกาเนี่ยไม่รับวินิจฉัยให้นะครับส่วนความผิดเนี่ยตามพระราชบัญญัติจราจรทางบกนะครับพศสองพันห้าร้อยยี่สิบสอง มาตรา ห้าสิบสี่ วรรคสอง มาตรา หนึ่งร้อยสี่สิบแปด วรรคหนึ่งนะครับกรณีที่ผู้ขับขี่นะครับต้องจอดรถทางด้านซ้ายของทางเดินรถและจอดรถเนี่ยให้ด้านซ้ายของทางเดินรถเนี่ยขนานชิดกับขอบทางนะครับหรือไหล่ทางเนี่ยในระยะห่างไม่เกิน ยี่สิบห้า เซนติเมตรนั้นเห็นว่านะครับโจทก์เนี่ยบรรยายฟ้องในความผิดฐานนี้ว่าจำเลยนะครับจอดรถเนี่ยในช่องเดินรถเนี่ยในลักษณะกีดขวางการจราจรนะครับโดยไม่ชิดขอบทางทางด้านซ้ายแต่เมื่อข้อเท็จจริงนะครับฟังได้ตามที่ปรากฏในภาพถ่ายนะครับภาพที่เจ็ดและเก้าเนี่ยว่ารถยนต์บรรทุกสิบล้อของจำเลยนะครับจอดอยู่ในลักษณะเกือบชิดเส้นทึบนะครับริมขอบทางทางด้านซ้ายซึ่งสอดคล้องกับที่ได้ความจากคำเบิกความของร้อยตำรวจตรีประชุมนะครับพยานโจทก์และโจทก์ร่วมว่ารถยนต์บรรทุกสิบล้อของจำเลยนะครับจอดเนี่ยค่อนข้างชิดไปทางซ้ายนะครับและเชื่อได้ว่าในช่องเดินรถทางด้านขวาของตัวรถนะครับยังมีพื้นที่ว่างอยู่พอสมควรดังที่ได้วินิจฉัยไปข้างต้นแล้วนะครับจึงยังรับฟังไม่ได้ว่าจำเลยนะครับจอดรถยนต์บรรทุกสิบล้อเนี่ยนะครับในช่องทางเดินรถเนี่ยในลักษณะกีดขวางการจราจรโดยไม่จอดรถเนี่ยให้ด้านซ้ายของรถเนี่ยนะครับขนานชิดกับขอบทางหรือไหล่ทางนะครับในระยะห่างไม่เกิน ยี่สิบห้า เซนติเมตรการกระทำของจำเลยนะครับจึงไม่เป็นความผิดฐานดังกล่าวที่ศาลอุทธรณ์ภาคสามเนี่ยพิพากษายกฟ้องนะครับในความผิดฐานนี้ด้วยชอบแล้วนะครับฎีกาของโจทก์ข้อนี้ฟังไม่ขึ้นเช่นกันพิพากษายืนนะครับถ้าท่านผู้ชมท่านผู้ฟังนะครับอยากเข้าไปดูคำพิพากษาศาลฎีกาในคดีนี้เพิ่มเติมนะครับท่านเนี่ยสามารถเข้าไปดูได้ที่คำพิพากษาศาลฎีกาที่ เก้าส สามสี่หกทับสองพันห้าร้อยห้าสิบแปด นะครับก็สำหรับคนที่ประสบอุบัติเหตุถูกรถชนนะครับแล้วท่านเป็นฝ่ายถูกนะครับท่านไม่รู้จะไปเรียกร้องกับคู่กรณีอย่างไรนะครับทางทีมงานทนายอ้อเนี่ยอยากขออนุญาตนำเรียนนะครับท่านติดปัญหาในลักษณะแบบนี้นะครับก็หรือบางทีเนี่ยนะครับคู่กรณีเนี่ยเพิกเฉยนะครับไม่ยอมเยียวยาท่านเลยนะครับหรือคดีเนี่ยมีความล่าช้านะครับคู่กรณีเนี่ยไม่สนใจเลยนะครับก็ถ้าท่านติดปัญหาในลักษณะแบบนี้นะครับทีมงานทนายอ้อเนี่ยก็อยากให้ท่านเนี่ยลองติดต่อสอบถามมากับทีมงานเรานะครับทางทีมงานทนายอ้อเนี่ยจะให้คำแนะนำนะครับท่านเนี่ยสามารถปรึกษามากับทีมงานเราได้เลยนะครับเราเนี่ยไม่ได้คิดค่าใช้จ่ายให้คำปรึกษาฟรีนะครับสำหรับคนที่มีรถนะครับทนายอ้อเนี่ยอยากนำเรียนนะครับว่าท่านเนี่ยต้องตรวจสอบเลยนะครับว่ารถท่านเนี่ยมีพรบหรือไม่นะครับพรบเนี่ยขาดหรือยังนะครับแล้วถ้าท่านมีรถเนี่ยท่านควรที่จะต้องซื้อประกันภาคสมัครใจนะครับติดรถเอาไว้เลยนะครับเลือกซื้อความคุ้มครองนะครับชีวิตร่างกายอนามัยบุคคลภายนอกนะครับวงเงินขั้นต่ำเนี่ยสักหนึ่งล้านบาทนะครับต่อคนเนี่ยแล้วก็ต่อครั้งเนี่ยวงเงินสักสิบล้านนะครับแล้วก็คุ้มครองทรัพย์สินของบุคคลภายนอกนะครับวงเงินขั้นต่ำเนี่ยสักห้าล้านบาทเวลาเราขับรถไปประสบอุบัติเหตุเนี่ยอย่างน้อยเลยก็จะมีบริษัทประกันเนี่ยเขาเนี่ยเข้ามารองรับนะครับวันนี้ครับทีมงานทนายอ้อครับก็ได้นำเกร็ดสาระความรู้นะครับดีๆเนี่ยมานำเรียนท่านผู้ชมท่านผู้ฟังนะครับหากท่านเห็นว่ารายการนี้นะครับเป็นรายการที่มีสาระและเป็นประโยชน์เกี่ยวกับคดีรถชนคดีอุบัติเหตุคดีประกันภัยเนี่ยทีมงานทนายอ้อเนี่ยก็อยากให้ท่านนะครับช่วยกดไลค์กดแชร์กด Subscribe หรือกดติดตามเรานะครับหรือบางท่านเนี่ยอาจจะส่งหัวใจดวงเล็กๆนะครับมาให้กับทีมงานของเราวันนี้ครับทีมงานทนายอ้อครับก็ต้องขอขอบคุณทุกท่านนะครับที่สละเวลาดูรายการของเรานะครับวันนี้ขออนุญาตจบรายการแต่เพียงเท่านี้นะครับขอบคุณทุกท่านมากนะครับสวัสดีครับ